ที่ 3 ช่องวิ่งที่2สมศักดิ์ชัยแสนฤทธิ์โรงเรียนกำลาไสย
โอเคนะครับ ตอนนี้พ่อกำลังจะปล่อยตัวในระยะทาง 200 เมตรครับ
ช่องวิ่งที่ 3กู้เกียรติศรีประยูนโรงเรียนเหล่าไฮงามวิทยาสูง
นู่น เสื้อสีส้มๆครับอาจจะมีหลายคนนะครับ
ช่องวิ่งที่4วัชระประนงแก่น
เดี๋ยวรอฟังชื่อพ่อนะครับ
ชมรมวิ่งบัวขาว ชมรมที่ช่องวิ่งที่5เจษฎาจิตจักรชมรมวิ่งบัวขาว ช่องวิ่งที่6หนูกรานการรักษาชมรมอิสระ
นี่ครับ ชื่อพ่อครับ
และช่องวิ่งที่7แจ่มใสอุทรักษ์ชมรมวิ่งบัวขาว
ดูที่
รอดูนะครับ ระยะทาง 200 เมตร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ อันนี้วิ่งของรุ่นอาวุโสครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนปล่อยตัวครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สัญญาณเตรียมพร้อมเขาพูดแล้วนะครับ เหลือยิงปืนครับ
ระวัง
ไปแล้วครับ
ปล่อยออกมาแล้วครับ200 เมตรรุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุรวมกันแล้วประมาณ 3,000 ปี
ว้าว มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้โอ้
เข้า 100 เมตรโค้ง100 เมตรสุดท้าย
โอ้โอ้ ยพ่อเอ้ย <laughs> อยู่ไหนนั่น
ระดับทีมชาติร่วมการแข่งขันด้วยหลาย
รุ่น 50
นู่นครับ
ท่าน
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้วิ่งตามลู่นะครับ
80 เมตร
เร็วเร็วเร็วพ่อเร็ว
50 เมตรสุดท้าย
ส่วนด้านหน้านี้จะเป็นพวกวัยรุ่นอยู่
เร็วพ่อเร็ว
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
นะครับ แล้วก็อาจจะมี
เร็วเร็วพ่อเร็วเร็วเร็ว
สุดยอด หลายกลุ่มอายุครับหลายกลุ่มอายุรวมกันวิ่งพร้อมกัน
นี่ครับเสื้อส้มๆครับตอนนี้ก็อยู่อันดับแรกครับนี่ไปแล้วคร
หลายกลุ่มอายุ
เออั 50 ปีกึบโอเค30
บ
วิ
นี่นะครับ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
30
นักศึกษา ที่นำนักเรียนมาหาประสบการณ์เห็นเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น
โอเคครับ ระยะทาง 200 เมตร
ได้เห็นได้ดู
ก็ จบไปแล้ว เหนื่อยพอสมควร speed เต็ม รายการสุดท้ายของวันนี้ แล้วนะครับก็ ถือว่า ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าระยะสั้นนี่ก็ ไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะซ้อมระยะยาวนะครับ ส่วน ออกมาแบบเร็วๆ speed แบบนี้นี่ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่นะครับ
นักเรียนส่วนใหญ่ 99%ลืมมารองเท้ามา
ไม่ใช่ระยะของเราด้วยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะวิ่งระยะยาว
แต่พอใช้ว่ารองเท้าหนัง
5โล 10 โล 21 โลไปเลยครับ มีแต่แบบนั้นไปเลย
ใช้รองเท้าหนังอย่างเดียวแล้วบางพอง
อันนี้ก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์
ถ้าไปพองอย่าลืมแช่น้ำแข็งนะลูก
ใหม่ๆ
แช่น้ำแข็งประมาณ
เป้าหมายหลักก็คือพาลูกชายมามากกว่านะครับ
ครั้งละ 5 นาทีแล้วก็ยกออก
ตัวเองก็แค่ เสริมไป
พอรู้สึกชาก็ยกออก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็แช่ต่ออีก
ตอนรับรางวัลมีชื่อหรือไม่มีชื่อก็รอดูอีกทีนึงนะครับ
สัก 3 ถึง 5 เซต
โอเคครับ บ๊ายบาย